สวัสดีครับ ผมนาย tanuphat srijan ชั้นม.4/11 เลขที่ 20 วันนี้ผมจะมานำเสนอ เรื่องสุขภาพดีนะครับ สุขภาพดีคือสิ่งที่ทุกคนปรารถนา สุขภาพดีคือสิ่งที่พรหมลิขิตให้มาแต่ไม่ทั้งหมดนะครับ และวันนี้ผมจะมานำเสนอ เรื่องสุขภาพเกี่ยวกับการกินนะครับ การกินอย่างถูกวิธีและการกินอย่างมีประโยชน์ต้องเลือกจากคุณภาพสินค้าและโภชนาการต่างๆ หรืออาหารกระป๋องก็ต้องดูที่อย.และวันที่ผลิตและวันหมดอายุของแต่ละกระป๋องนะครับ และถ้าหากซื้ออาหารเกี่ยวกับพวกของคาวก็ควรดูที่ความสดใหม่ และถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์เนี่ยครับ ก็ต้องดูที่สีของเนื้อสัตว์ครับ มันจะเป็นสีชมพูครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงนี่ก็จะมีสารเคมี ลงไปอย่างแน่นอนครับ และถ้าเป็นพวกผักนะครับ ก็ต้องเน้นที่ความสดและสะอาดนะครับ <coughs> และส่วนต่างๆของ ผักนะครับ จะไม่เหี่ยวเกินไปนะครับ และ นอกจากนี้นะครับ การกินอย่างถูกวิธีและการกินอาหารให้ครบทั้ง5หมู่นะครับ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายได้รับประโยชน์จากสารอาหารทั้ง5หมู่ แบบว่าถ้าเรากินครบเนี่ยครับ ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเรากินไม่ตรงเวลาก็จะทำให้เกิดโรคกระเพาะได้นะครับ แล้วก็จะทำให้สิ้นเงินโดย ไม่ใช่เหตุอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าหากเรากินอย่างตรงเวลาก็จะทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรง และปลอดภัยจาก โรคภัยต่างๆนะครับ แต่ถ้าเราหากกินเป็นปริมาณ มากๆนะครับ ก็จะทำให้เกิดภาวะอ้วนได้นะครับ และเมื่อเกิดภาวะอ้วนเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เกิดโรค แทรกซ้อนมานะครับ ก็คือโรคเบาหวานนะครับ การเลือกกินอาหารรสต่างๆนะครับ เช่นรสเปรี้ยวนะครับ ก็ถ้าเวลากินมากๆก็จะทำให้ท้องเสียนะครับ ส่วนรสเผ็ดจัดก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเวลากินก็จะทำให้ท้องเสียเหมือนรสเปรี้ยวเหมือนกันนะครับ และถ้าเป็นรสหวานเนี่ยครับ ก็จะทำให้เกิด โรคอ้วนได้นะครับ การดูแลสุขภาพนะครับ ก็ ออกกำลังกายนะครับ กินอาหารให้ตรงเวลากินให้ครบ5หมู่ครับ ขยันออกกำลังกายครับ ตื่นเช้ามาไปวิ่งประมาณนี้อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็ทั้งหมดนี้ก็คือ เรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพของการกินนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอจบการเสนอเพียงรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ